สิ่งดีๆเริ่มที่พื้นฐาน หลักการเล่นเกมรับนะครับจริงๆแล้วทุกคนที่เล่นฟุตบอลนะส่วนใหญ่จะชอบเล่นเกมรุกซะมากกว่าแต่วันนี้ที่ coach zico จะมาอธิบายให้พวกเราเกิดความเข้าใจก่อนว่าถ้าพวกเรานะทุกคนมีวินัยในเกมรับเนี่ย โอกาสที่เขาเรียกว่าอย่างน้อยต้องมีหนึ่งแต้มถูกไหมถ้าเรายิงประตูไม่ได้ก็ต้องมีหนึ่งแต้มฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจหลักการก่อนเพราะว่าในสนามเนี่ยนะครับพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วถ้าเราไปเขาเรียกว่าเล่นเกมรับนะไม่รู้พื้นที่ไม่รู้ว่านะหลักการจริงๆมันจะต้องทำยังไงนะครับก็จะสามารถที่จะทำให้เล่นยาก นะแล้วก็ มันไม่เป็นไปตามแผนการเล่นที่เราวางไว้นะ หลักการเล่นเกมรับมีอะไรบ้างนะครับนะ coach zico จะอธิบายให้ฟังนะครับ ข้อที่หนึ่ง อันนี้ทุกคนต้องรู้นะครับ ประกบ นะก็คือการ mark นะ ตั้งแต่ศูนย์หน้านะตั้งแต่ศูนย์หน้าเลยนะ เราจะต้องรู้ว่านะคู่ต่อสู้ได้บอลปุ๊บเนี่ยเราต้องดูคนใกล้ตัวก่อน นะ ว่าเขามีกี่คน ฉะนั้น ข้อแรกเลยนะครับนะหลักการเล่นเกมรับก็คือหนึ่งก็คือประกบนะในกรณี นะที่เราจะต้องประกบหมายความว่าเมื่อเสียการครอบครองบอลสมมติว่าคู่ต่อสู้สีขาวนะครับ เราสีส้มนะครับฉะนั้นอย่างแรกก็คือต้องหาตัวที่อยู่ใกล้ที่สุด นะ ศูนย์หน้าตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือนะประกบแต่ทีนี้เนี่ยเรามีผู้เล่นแค่หนึ่งตัว นะครับเราจะต้องบีบไปทางใดทางหนึ่ง ฉะนั้นทุกคนก็ต้องหาตัวประกบหาตัวประกบหาตัวประกบ หาตัวประกบเห็นไหมฮะ นะครับฉะนั้นนะ ตรงนี้นะครับบอลอยู่ฝั่งซ้ายมือ ตัวที่อยู่ไกลก็ไม่จำเป็นต้องประกบถูกไหม เราก็นะจัดระยะห่างแค่นั้นเองนะครับนะในกรณีที่นะเรามีศูนย์หน้าตัวเดียวแต่ถ้ามีสองคนล่ะสมมติว่าเป็นสองคน เราเล่นเหมือนกันสี่ สี่ สองเห็นไหมครับสี่ สี่ สอง เราก็หาตัวชิดได้ มาร์กตัวได้ประกบได้ ถูกไหมครับนะฉะนั้นทุกคนจะต้องรู้ตำแหน่งแล้วก็นะ แล้วก็ต้องรู้ individual ของการประกบด้วยนะถ้าบอลอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บนะเราปิดพื้นที่ให้เขาออกด้านข้างได้ไหม นะ แล้วก็เตรียมที่จ้องนะครับที่จะ ตัดบอลนะฮะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าถ้าทุกคนเดินเกมได้อย่างสมบูรณ์และเข้าใจมันก็สามารถที่จะนะแย่งบอลมาได้นะครับ ในส่วนที่สอง นะครับก็คือ คุมโซน นะครับโซน ทำไมเราต้องคุมโซน นะเพราะว่าบางครั้งนะครับ เราประกบไม่ทัน มาร์กไม่ทัน ในกรณีที่คู่ต่อสู้มีมากกว่า หลักการเล่นเกมรับต่อไปนะครับเมื่อเราประกบไม่ได้เราจะต้องทำยังไงเมื่อตัวผู้เล่นเราน้อยกว่า ในสถานการณ์อย่างนี้ก็คือต้องคุมโซน เห็นไหมครับเมื่อกี้นะ ข้อที่หนึ่งก็คือประกบใช่ไหม นะเขาถ้าเราไปประกบปุ๊บไป mark เขาก็สามารถให้เล่นให้เซนเตอร์อีกตัวหนึ่งได้ ฉะนั้นในหัวข้อที่สองก็คือคุมโซนไว้ นะคุมโซนนะอย่าให้นะเขาเลี้ยงกินตัวมา เห็นไหมถ้าเรานะไปชิดเร็วนะเขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนทางบอลได้ฉะนั้นเราต้องกลับมาคุมโซน นะให้เขาเซตเซนเตอร์เซตนะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบให้เขาออกด้านข้าง เห็นไหมครับอันนี้พอด้านข้างเสร็จปุ๊บตัวที่อยู่ใกล้ก็ชิดนะด้านข้างนะมันสามารถที่จะเล่นหนึ่งต่อหนึ่งได้อยู่แล้ว เห็นไหมเราก็ประกบได้ใช่ไหม ฉะนั้นตรงนี้ บอลไม่สามารถเดินทางตรงช่องกลางได้ เห็นไหมครับการคุมโซนนะเมื่อไหร่ที่บอลถูกนะถ่ายออกไปด้านข้างปุ๊บจากเดิมที่เราคุมโซนเราก็บีบมานิดนึงเห็นไหมครับปิดเขาเรียกว่าช่องทางในการส่งเขาไปไหนไม่ได้ปุ๊บเขาก็ต้องคืนอะไรครับ คืนหลังถูกไหมฉะนั้นถ้าทุกคนเข้าใจวิธีการนะนะหนึ่งนะสามารถที่จะประกบได้เร็วไหมสองถ้ามีผู้เล่นที่มากกว่าถอยลงมาคุมโซนให้เขาเซตนะฮะให้เขาถ่ายบอลเมื่อเจอสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งเราเข้าประกบได้ไหมฮะ เขาประกบได้แต่ถ้านะครับเขาถ่ายบอลเร็วปุ๊บนะตัวต่อไปก็ชิด เห็นไหมครับนะเขาคืนนะก็ใครใกล้ใครก็ชิดเขาถ่ายบอลไปก็ชิดเห็นไหมครับเขาเปลี่ยนมาถ่ายบอลมาก็ชิดก็สถานการณ์นี้มันคือเรียกว่าถ้าเจอหนึ่งต่อหนึ่งสามารถที่จะมาร์คประกบได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนต่อไปนะครับส่วนที่สาม นะครับก็คือ delay นะ ชะลอ ชะลอเกม นะ การ ทำให้คู่ต่อสู้ ช้าลง นะครับ ทีนี้บอลถูกถ่ายมาตรงกลาง นะครับจะต้องทำไงอีกนะหลักการรับก็คือ delay นะครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่า กองกลางตัวรุกของเราหลุดจากตำแหน่ง นะทั้งสองตัวเลยนะ นะครับเมื่อเจอสถานการณ์สองต่อหนึ่งนะครับเราต้อง delay นะ delay นะครับให้เขาเดินทางที่ช้าที่สุด ถูกไหมครับยิ่งมีมากกว่านะแต่ถ้ากลางรุกตัวหนึ่งไม่ขึ้นไป นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี สอง สอง ก็ก็จริงแต่พื้นที่ที่เขาจะพาไปมันกว้างไหมในพื้นที่ตรงกลางมันเยอะมาก ถูกไหมฮะเราจะต้องทำไงครับ delay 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 ให้เพื่อนเข้ามานะครับ ใกล้ๆนะ เพื่อที่อะไรเพื่อหนึ่งเรามีตัวผู้เล่นมากกว่า นะครับ นะเพื่อที่อะไรรอการช่วยเหลือ จากเพื่อนร่วมทีม นะครับ เราก็จะมีเขาเรียกว่า สามารถที่จะ รักษาพื้นที่ได้ เห็นไหมครับนะหลักการง่ายๆก็คือเมื่อเขามาเร็วนะครับเมื่อเขามาเร็วเราต้องทำให้ ช้า ถูกไหมฮะดีเลย์เพื่อให้เขาช้า แล้วก็บีบไปในทิศทางที่ ไม่ถนัด ที่เขาไม่ถนัด เขาอาจจะเล่นถนัดเท้าขวา ถูกไหมครับเราก็บีบให้เขาเล่นเท้าซ้าย เห็นไหมก็เป็นการดีเลย์แล้ว ถูกไหมครับเพื่อให้เขาถ่ายบอลไปด้านไหน ด้านข้าง ถูกไหมครับฉะนั้นพอถึงด้านข้างปุ๊บเจอสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งแล้ว เราสามารถประกบได้ไหม mark ได้ไหมประกบได้ชิดเร็วเขาอาจจะคืนหลัง เห็นไหมจบแล้ว ฉะนั้นนั่นนั่นคือหลักการข้อที่สาม หัวข้อต่อไปนะครับนะ หัวข้อที่สี่ก็คือนะครับ นะ ตัดบอล Intercept นะครับ การตัดบอล กลับมาตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับนะ เรา delay เรียบร้อยแล้วนะถ้าเราบีบ นะครับให้เขาออกไปด้านที่ไม่ถนัดแล้วเราสามารถที่จะแย่งนะตัดบอลได้ไหม เมื่อบอลออกกำลังจะออกจากเท้าเลี้ยงไปนะนะเขาเลี้ยงไปอาจจะมีความว่าบอลเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วแต่เขาเล่นเท้าไม่ถนัด ถูกไหมครับเราก็สามารถ intercept ตัดบอลจากนะเกมรับกลายเป็นเกมรุกเห็นไหมทุกคนก็พุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไป เห็นไหมครับถ้าทุกคนเข้าใจวิธีการนะแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะตัวผู้เล่นเรามากกว่าเราก็สามารถที่จะแทงช่องได้ไหม นะหรือ นะครับ นะ underlap ได้ไหม underlap นะครับ หรือนะครับ นะ full back เติมมา overlap ได้ไหม ฉะนั้นสถานการณ์นะครับมันจะปรับเปลี่ยนตลอดเวลาแต่ทั้งหมดนี้ก็คือมันเกิดจาก การเล่นเกมรับ นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับก็คือข้อที่ห้านะครับ หลักการเล่นเกมรับนะครับ สอดซ้อน นะครับ cover นะ เมื่อเราตัดบอลได้แล้วนะครับเราก็ต้องมาดูว่านะตำแหน่งไหนที่เราจะต้องไป สอดซ้อนเพื่อน เรา intercept นะไม่ได้ นะ ถูกถ่ายบอลไปด้านข้าง นะครับหลักการต่อไป นะครับ เราจะต้องสอดซ้อน นะสอดซ้อนหมายความว่า สมมุติว่านะครับ นะบอลขึ้นฝั่งซ้ายของคู่ต่อสู้นะครับเราชิดเร็ว นะ เราจะสอดซ้อนยังไงนะครับบอลอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับเราจะต้องสอดซ้อนนะครับ cover นะ คุมพื้นที่คุมคน นะถ้าเขาแทงมานะเราตัดได้ไหมตัดได้ไหมตัดได้ ตัวเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งเมื่อเซนเตอร์ตัวที่หนึ่งไป cover คุมคนคุมพื้นที่ นะครับตัวที่สองขยับมานะครับฟูลแบ็กฝั่งซ้าย ตรงนี้ไม่มีบอลบอลอยู่ฝั่งนี้ ขยับมาได้ไหมฮะ เห็นไหมครับ สอดซ้อน สถานการณ์ตรงนี้นะครับ back four จะต้อง นะ rotation หมายว่านะเปลี่ยนตำแหน่ง ถูกไหมฮะตรงนี้ศูนย์หน้าเขาสองคนเขาเล่นสี่สี่สอง ของเรานะครับมีสามคน มากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่าเห็นไหมครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าเรา ไม่เข้ามาสอดซ้อน ไม่มา cover ปุ๊บ นะ ตรงนี้เข้าช้าเขา cross มา หลังลายปุ๊บ เห็นไหมครับ หรือ นะครับ ถ้านะเราไม่ไปคุมพื้นที่ นะเราไม่ไปคุมพื้นที่ ไม่ไป cover ไม่ไปสอดซ้อน เขาสามารถเลี้ยงจี้เข้ามานะครับนะ ทำ double pass ได้ไหมครับทำ double pass ไป หลุดแล้วนะครับหรือ นะครับ นะเขาแทงช่องใน นะครับ แทงช่องในมาแล้วก็ตัวนี้นะม้วนตัวไปเอา เห็นไหม เกิดช่องเยอะฉะนั้นนะ หลักการเล่นเกมรับนะครับเราจะต้องนะ สอดซ้อนคุมพื้นที่คุมคนนะครับตัวผู้เล่นมากกว่า หัวข้อต่อไปนะครับก็คือนะ ปิดนะ การ โจมตี ของ คู่ต่อสู้ นะ ก็คือการเคลียร์ นะเคลียร์ออกในพื้นที่อันตราย หลักการต่อไปนะครับนะ เมื่อเราคุมพื้นที่คุมคนแล้วก็สอดซ้อนเรียบร้อยแล้วแต่ คู่ต่อสู้ก็ยังสามารถที่จะเอาชนะฟูลแบ็กได้แต่เราจะต้องถอย drop drop ลงมานะครับ drop ลงมานะครับ นะ ถ้าสมมติว่าฟูลแบ็กเราหยุดไม่อยู่ล่ะ นะครับเราจะต้องจัดการตรงนี้ เคลียร์ นะครับ เขาเรียกว่าตัวนี้ dangerous area เราจะต้องเคลียร์ นะปิดการโจมตีของคู่ต่อสู้ ถูกไหมครับปิดการโจมตีของคู่ต่อสู้ก็คือเคลียร์ออกพื้นที่อันตรายตรงนี้นะครับโดยวิธีการอะไรนะครับหนึ่งถ้าเขา cross มา ใครถึงบอลก่อนเคลียร์ออกไปนะฮะเซนเตอร์นะครับนะดูบอลดูคน นะดูบอลด้วย บอลอาจจะเดินทางมาตรงนี้ นะครับ ก้ำกึ่งกันต้องดู นะคู่ต่อสู้ด้วยว่าเรามีเขามีศูนย์หน้ากี่คนนะถ้ามาลูกกลางอากาศก็เคลียร์ออกไปการโหม่งก็ไปดูที่ individual ด้วยการโหม่งป้องกัน จะโหม่งเข้าตรงกลางหรือโหม่งด้านข้าง เห็นไหมฮะ ถ้าโหม่งเข้าตรงกลางนะกองกลางตัวรุกเขาเติมมา เขาก็ยิงไกลดาบสอง เห็นไหมครับถ้ามากับพื้น นะ ไม่ใช่ลูกกลางอากาศ ใช้ข้างเท้าด้านในเคลียร์ออกไป เคลียร์ออกไปตรงไหน ทำไมต้องใช้ข้างเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านในเป็นจุดสัมผัสที่ใหญ่ นะแต่ถ้าใช้หลังเท้าอาจจะปลิ้นมา ปลิ้นมา เห็นไหมครับมันเป็นอิมิดวนของผู้เล่นด้วยฉะนั้นถ้าเรานะถูกฝึกมาใช้ข้างเท้าด้านในเคลียร์ออกไป นะ เคลียร์ออกไปให้อยู่รัศมีไม่ใช่อยู่ตรงกลางเซนเตอร์ เห็นไหมครับ ฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วนะครับนะถ้าเราเข้าใจตั้งแต่นะการประกบ การ mark การ delay การ intercept การสอดซ้อน แล้วก็การเคลียร์บอลออกจากพื้นที่อันตรายของเราก็ถือว่าจะทำให้ เกมรับของเรามีความแข็งแกร่ง ไม่สามารถเจาะทั้งตรงกลางทั้งด้านข้าง ฉะนั้นนะฮะเด็กๆทุกคนนะครับรวมถึงโค้ช จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของเกมรับนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเห็นไหมความสำคัญของ เกมรับกองหลังการป้องกัน ถือว่ามีส่วนสำคัญในการเล่นฟุตบอลฉะนั้นเป็นเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะ เข้าใจยาก แต่ถ้านักเตะทุกคนมีความเข้าใจในหลักการเล่นเกมรับเนี่ย coach zico คิดว่ามันจะทำให้เรา เล่นง่ายขึ้น แล้วเราจะเข้าใจฟุตบอลมากขึ้นแล้วก็จะพัฒนามากขึ้นให้ทำความเข้าใจหลักการให้ถ่องแท้ แล้วมันจะติดตัวไปตลอดชีวิตนะพอคุณเล่นฟุตบอลไปจนเลิกเลิกเสร็จมาเป็นโค้ชคุณก็ต้องจำหลักการนี้ไว้ ไปสอนคนอื่นต่อนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อหารายละเอียดที่อยากให้ทุกคน เก็บไว้กับตัวเอง โค้ชทุกคนนำไปถ่ายทอด ให้กับเด็กนักฟุตบอล แล้วก็ค่อยๆพัฒนานะต่อไปนะครับ Brooke House College Football Academy โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ สิ่งดีๆเริ่มที่พื้นฐาน